สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สิบเอ็ด สามัญปี หกสิบเอ็ด นะครับ โจทย์บอกว่าจำนวนโมลของกำมะถันนะครับในข้อใดมีค่ามากที่สุดกำหนดมวลอะตอมมวลโมเลกุลของสารแต่ละตัวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไล่หาโมลกันทีละตัวครับตัวแรกก่อนเลยก็คือเขาให้สารตัวนี้มาเนาะ เอ เอส นะครับแล้วก็ เอส สาม เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอ่านว่าอะไรแต่ว่านะครับในสารตัวนี้หนึ่งโมลเนี่ยมันจะมีกำมะถันฝังอยู่ในข้างในเนี่ยสามโมลด้วยกันเพราะฉะนั้นโมลของกำมะถันในข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ คูณสามนะครับก็จะได้ หนึ่งจุดสอง โมลนะครับเสร็จเรียบร้อยนี่คือโมลของกำมะถันในข้อแรกเนาะนะครับแล้วก็ไปทำแบบเดียวกันนี้กับข้ออื่นนะครับข้อต่อไปนะครับแร่ไพไรต์สิบแปด กรัม สิบแปด กรัมเนี่ยเรา cofactor ให้เป็นโมลก่อนโจทย์น่ารักนะครับให้ เอ็ม ดับเบิลยู ของไพไรต์มาแล้วก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมก็คือหนึ่งโมลของแร่ไพไรต์แต่แร่ไพไรต์หนึ่งโมลเนี่ยมันมีกำมะถันฝังอยู่ข้างในนะครับอีกสองโมลเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะหาโมลของกำมะถันคุณก็ต้องคูณสองยัดเข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยๆคิดเลขกันนะครับเอาหกมาตัดได้หก สาม สิบแปด หก สอง สิบสอง สามส่วนสองก็คือ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า หาร สิบ ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า คูณสองก็จะได้ ศูนย์จุดสาม โมลของกำมะถันนะครับ ศูนย์จุดสาม โมลอันนี้คือเราคิดโมลของตัวกำมะถันออกมาเลยนะครับแล้วก็ข้อต่อไปซัลเฟอร์ไดออกไซด์ สิบเอ็ดจุดสอง ดี เอ็ม อันนี้เต้ขอเขียนใหม่นะมัน cofactor ตรงๆไม่ได้นะครับ สิบเอ็ดจุดสอง ดี เอ็ม กำลังสามนะครับ cofactor ให้มันกลายเป็นมวลปกติ ยี่สิบสองจุดสี่ ดี เอ็ม กำลังสามเนี่ยมันคือหนึ่งโมลพอดีแล้วบังเอิญว่าหนึ่งโมลของซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยก็มีหนึ่งโมลของกำมะถันด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดโมลตรงนี้มาได้เท่าไหร่คำตอบก็คือเท่านั้นเลยนะครับตรงนี้ก็จะได้ตัดกันก็เหลือ ศูนย์จุดห้า โมลพอดีนะครับ ศูนย์จุดห้า โมลของกำมะถันเนาะเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ได้มาสามคำคำตอบแล้วนะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยต้องอ่านดีๆนะครับงองูเนี่ยโจทย์บอกว่าแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์มีกำมะถันอยู่ หนึ่งจุดสองแปด กรัม หนึ่งจุดสองแปด กรัมตรงนี้ไม่ใช่กรัมของไฮโดรเจนซัลไฟด์ตัวนี้นะครับไม่ใช่มันคือกรัมเฉพาะในส่วนของกำมะถันอย่างเดียวเท่านั้นเพราะโจทย์พูดมาชัดนะครับว่าเป็นกรัมของกำมะถันนะครับก็ cofactor เปลี่ยนเป็นโมลครับปกติเนี่ยกำมะถันผมจำได้ว่าตัวละสามสิบสองถึงเขาจะไม่ได้บอก เอ็ม ดับเบิลยู มาแต่ตัวนี้ก็จำได้เจอบ่อยนะครับปกติแล้วสามสิบสองกรัมมันก็คือหนึ่งโมลของกำมะถันพอดีนะครับคิดเลขพล็อตนี้ธรรมดาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดย้ายจุดถอยหลังไปหนึ่งจุดนะครับสามสิบสองเนี่ยคูณสี่นะครับ สี่ สามสิบสอง ร้อยได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดพอดีนะครับตรงนี้ก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ โมลของกำมะถันออกมาตรงเป๊ะนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็ตัวต่อไปนะครับสุดท้ายแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์มีกำมะถันอยู่เท่านี้อะตอมย้ำนะครับจำนวนอะตอมตรงนี้ไม่ใช่จำนวนโมเลกุลนะครับเป็นอะตอมของกำมะถันเลยเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนอะตอมเป็นโมลก็ได้สบายๆก็ cofactor ว่าปกติแล้ว หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม อะตอมนั้นนะครับมันคือหนึ่งโมลนะครับเห็นไหมฮะอะตอมตัดอะตอมคุณก็ได้โมลมานะครับแล้วก็ย้ายจุดไปหลังสัก หนึ่งจุดยี่สี่ นะครับ สองจุดสี่ศูนย์แปดเนี่ยย้ายจุดไปหลังหนึ่งจุดก็จะได้ ยี่สิบสี่จุดศูนย์แปด หกจุดศูนย์สอง ตัดไก่นี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับได้สี่ ยี่ยกกำลังอันนี้พอเราย้ายจุดไปหลังใช่ไหมครับมันก็กลายเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ตัดกับ ยี่สิบสาม ก็ ได้ สิบ ยกกำลังลบหนึ่งนะครับสี่คูณสิบกำลังลบหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดสี่ โมลนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้โมลของกำมะถันมาแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับจากข้อมูลตรงนี้โจทย์ต้องการข้อใดที่มีกำมะถันเป็นจำนวนโมลเนี่ยมากที่สุดนะครับก็คงจะเป็นข้อกอไก่นะครับตอบกอไก่ได้เลยง่ายและก็ตรงตามหลักสูตรเหมือนเดิมสวัสดีครับ